สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ช่องสังวาลพารวยครับผม มาแล้วครับผม สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 19 ครับผม เพิ่งเลิกงานครับ 3 ทุ่มพอดีพี่น้องครับ กำลังอัดคลิปครับผม เพิ่งเลิกงาน วันนี้จะมาลงสูตรเด็ดครับผม 15 คู่อรหันต์ <laughs> พี่น้องครับ 15 คู่ชูชื่นครับผม บนล่างครับผม เน้นๆครับผม จับจากสูตรนี้ครับ สูตรของคุณป้าครับ จับกันจะได้ 15 คู่ครับผม บนล่าง เดี๋ยวจะเน้นๆให้ครับผม นี่แหละครับ จับจากตรงนี้แหละครับพี่น้องครับ เขาดีมากเลยครับสูตรนี้ 15 คู่มันก็หลายครับ เดี๋ยวผมหาสูตรตัดสูตรประหยัดงบหน่อยๆ เอามาฝากครับผม พยายามจับเน้นๆครับ เผื่อจะตรงใจ FC ครับผม เป็นแนวทางให้ครับผม เผื่อจะโดนจิตโดนใจเนาะ วันนี้หวยสัญจรด้วยครับ ผมมีอะไรแน่นอนครับผม ก่อนอื่นครับ คำเตือนเหมือนเดิมครับผม ทางช่องเป็นแค่แนวทางครับ เป็นแค่สูตรคำนวณเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ ไม่ใช่ให้ชื้อนะ <laughs> พี่น้องครับ <laughs> เริ่มรั่วแล้วครับผม มา
สัญจรเชียงใหม่
เริ่มตอนแล้วครับผม สัญจร
เชียงใหม่
สัญจรที่เชียงใหม่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่พี่น้องครับ บ่รู้เลขดังเลขตีหยังมั้งครับ อ่ะ ทางช่องก็ให้แนวทางก่อนนะครับ ผมจะตั้งชื่ออะไรดีเนาะ 15 คู่ 15 ชุดเด็ดบ่ครับ 15 ชุดเด็ดบนล่างเนาะ เลข 15 ชุดเด็ดครับผม นะ 15 เลข 15 คู่เด็ดไปเลยครับผม เด็ดบนล่างครับผม เป็นแนวทางครับผม พยายามให้ตรงๆครับผม เพราะว่าผมจะเอา 10 บน 10 ล่างมาจับให้ครับ สูตรไหนมันจะตรงกันครับผม เริ่มจาก เดี๋ยวผมจัดให้ครับเดี๋ยวจะเทียบที่หลังครับผม สูตรบนงวดนี้ผมได้เลขที่ยังเดินดีอยู่ครับผม มี6มี0มี1ครับ แต่ในสูตรนี้ไม่มีครับมีแต่1ครับติด1ติด1ตัวเดียวครับผม ล่าง งวดนี้ ยังเดินดีก็มี1มี6มี8ครับผม สูตรสำรอง มี6มี8มี9แต่6ไม่มีในนี้ครับ ผมจะ จับ8กับ9ก่อนครับผม ครับผมพี่น้องครับเอา9ก่อนครับ9 9 9ก็จับจากสูตร เด่นนี้นะครับ9 9 1 9 2บนล่างเด้อครับผมพี่น้องครับ9 4 9 5 15คู่บนล่างครับมันก็ไหลอยู่แล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ หาวิธีตัด เอาเน้นๆคัดเน้นๆมาเลยครับ98ครับผม อันนี้ ลง แบบจับเต็มสูตรก่อนครับ8นี้8 1ครับผม8จะมาอีกไหมงวดนี้ งวดที่แล้ว38 82 84 84ก็ไม่ค่อยเน้นครับผมพี่น้องครับออกยากครับผมเป็นเลขที่ออกยากมาก84แต่ก็เขียนไปตามสูตรครับ85ลองมี1ครับผม14สูตรบนครับผม1เด่นเด่น1ครับ15 12ครับผม12นี่ก็ไม่น่าเด่นครับเพราะออกไปแล้วครับผม1991กลับตัวด้วยครับผมเดี๋ยวผมเน้นให้ครับนี่19ไปแล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับผม12คู่แล้ว45ครับผม 45 42 42อีกตัวหนึ่งหางหนึ่งครับ52ครับผมครบ15คู่ บนล่างครับผม กันไว้ครับกลับตัว มันเยอะครับผม กลับตัว กลับตัวด้วยครับผมลงวันที่ครับ1 ทค 67ครับผม วันนี้หวยสัญจรครับผม เดี๋ยวผมมาคัดให้เน้นๆเนาะ อ๋อ เลยจอครับผม เต็มจอเลยครับ15คู่เด่นๆครับผม เดี๋ยวผมมาคัดให้ครับ วันนี้ ล่าง เด่นที่9ครับ9เด่น9รอง8ครับวันนี้ล่าง มี9 95 98เน้นล่างไปก่อนครับผม81 81เด่นแค่นี้ไปก่อนครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะคัดมาให้อีกรอบนึงครับผมเดี๋ยวผมจะตัด เลขที่ไม่น่าลงทุนออกครับ คัดมาให้อีกใบหนึ่งบนก็คัดออกจากสูตรนี้นะครับ บนล่าง เดี๋ยวคลิปหน้ามาลงให้ครับผม15คู่ เด็ดเด็ดบนล่างครับผม เน้นตรงๆครับผม เพราะคัด จากเลขเด่นมาแล้วครับผมนี่ ล่าง มี1มี6มี8มี9แต่ว่า8เอ้ยตัว6บ่มีครับผมในสูตรนี่บ่มี6ครับนี่ สูตรนี้ไม่มี6ครับ งวดที่แล้วเข้าบนครับผม สูตรนี้เข้าที่บนครับ21 วันนี้คงจะตัด 1221 ออกไปแล้วครับ หางหนึ่งแล้ว ไม่น่าลงทุนแล้วครับ ออกแล้วคงไม่ออกอีกแล้วเนาะพี่น้องครับ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับผมพี่น้อง ขอบคุณ FC ครับผมที่เข้ามารับชมคลิปให้ ฝากเป็นเด้อพี่น้องครับผม ฝากช่องเล็กๆ ไว้ด้วยครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับผม พยายามทำเต็มที่ครับ อ่ะ แคปหน้าจอพี่น้องครับ อ่ะ เต็มๆ จอครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ